สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะจ้า วันนี้เราก็กลับมาพ้อกันคือเก่ากับวาสนาพาลุย หลังจากห่างหายกันไปโดนบ่ได้พ้อกันโดนพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ขึ้นมาเบิ่ง ทั้งโคกทั้งเขา จักสิมานจักสิได้อีหยังดอกจ้าพี่น้อง ลุ้นไปนำกันเบิ่งจ้า ว่าเฮาสิมานอีหยังบ่ หลังจาก แล้งแล้วก็ พายุมาเข้าเนาะจ้ะ สองสามมื้อฝนตกบ่หยุดเลย ก็เลยขึ้นมาเลาะเบิ่งโคกจ้ะ ติดภาระ ก็เฮ็ดยังบ่ทันได้แล้วดอกจ้ะพี่น้องคิดฮอดพี่น้องแล้วก็เลย มาหาพี่หาน้องคือเก่าจ้ะ ไป ลุ้นลุยไปนำกันเลยจ้ะเฮาสิหมานหรือบ่หมาน จ้ะไปเลยจ้ะละ ย่างขึ้นเขาไปพูดเลยจ้ะพี่น้อง ไปลุ้นไปนำกันเลยจ้ะ ขึ้นมาก็พอบ่าวเขียดคือเก่าเลยจ้ะพี่น้อง พูนยืนเผาหยังบุ
สวัสดีครับจักสีหมาเนาะหมานะพี่น้องมันปลายปีแล้ว จักเห็นยังสีออกแต่ว่าเห็นงานนึงเนี่ยเห็ดมันหักลงน่ะ คือเป็นสีสีเนาะบาทน่ะ
เห็ดซุป
เปลี่ยนสีแล้ว
ไปซุปเท่านั้นแล้วพี่น้องเอ้ยช่างสิ
ได้ซุปหนึ่ง อืมหักนะ
จากเห็ดอีหยังสิออกรุ่นกันต่อไปพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งกันจ้ะต่อไป
อืมดิน
อิหยังตัว
มันหล่อน
หมก พ่อยังก่อน
เห็ดดอกหนึง ก็ถือมาเก็บเบิ้งบักบกซะเนี่ยบกหวานหล่อน
มันบ่หลั่นดีตัว
พ่อเห็ดดอกนึง
ถึงไข่ด้วย อืม เห็ดผึ้ง หลอนยังไงเนาะพี่น้องเอ้ย เก็บอยู่ได้อล่ะพี่น้อง
กอ
กอใหญ่ โอ้ยดอกงามอยู่
อืม มันเป็นยังไง
มันเป็นฝนตกหลายนี่แล้ว
ฝนตกใส่คักไหล
ฝกให้แล้วแน่ คือเวอร์อยู่
แกงแซ่บนะ
ไปต่อพุ่นเห็นไหมพุ่นสองดอก
อ๋อ
ไงบ่
เดี๋ยวจะต้องเอาไว้ตัวนี้
เบิ่งเตียงพี่น้อง ป่ะ
แกงอิ่มหมดแล้วพี่น้องเลยสองดอก
โอ้สวยงามมากเลย
อ๋อพี่น้องเลย ป่ะ
เต็มตาบ่เนี่ย ปลากอต้นกอที่เห็ดออกก็จ้ะ เห็ดก็สิออกอยู่ใต้ห่มกอนี่ล่ะ ห่มนี่เขามาว่าท่านนะจ้ะเพิ่นเฒ่าก่อนแล้ว เฒ่าไปสองดอกพี่น้อง เป็นเสือต่อไป เสียงฟ้าห้องบึมๆอยู่พี่น้องเอ้ย มันฤดูหยัง
นี่กระด้างกระเทาแล้วล่ะพี่น้องเลยมีแต่ซุป อืมดึงกระบอก
สุดพอเป็นหยังว่าจะได้หลายๆ มันยังต้องการอยู่ บรรยากาศจังซี่ว่ามันสิได้เก็บเห็ดฮอดปีใหม่พุ่นติพี่น้อง
โอ้โหฝนตกเลยจานพัน
นะ
ฝน
<laughs> ฝนก็ตกดี ดูพี่น้องเขามาบ่ทันเลยจ้ะสิ ถ้าอยากงานอยู่เนาะ เฒ่า ก็ เสือต่อไป ดีแน่ยังไม่จูบนี้เนาะ เขาไม่จูบนี้พี่น้อง เดี๋ยวจูงงามๆอยู่ ปาดขาไหม กายใหญ่เลย นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย เผาแล้วจ้ะเนี่ย นี่เป็นเสื้อต่อไป ฝนกระตกอีกละ ฝนกระตกแล้วจ้ะพี่น้อง ไปต่อก็คงไม่ได้แล้วจ้ะ เดี๋ยวก็สิลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อน ไปเบิ่งผลงานของเขาจ้ะ นี่เป็นผลงานของเขาเนาะจ้ะ เห็ดกอ
เด็กเลี้ยงอยู่พี่น้องก็เห็ดผึ่ง
กอเห็ดผึ่งเห็ดผึ่งเขาผึ่งไข่เนาะดอก
อ่า
ทางไงนึงก็ได้แกงอิ่มสวยดอกจ้ะพี่น้อง แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพราะเราสิได้พ้อกันคลิปใหม่ต่อไปเด้อจ้ะ แต่ว่ามื้ออื่นนี่ไปเพี้ยนเนาะ
เงินติดละเพิ่น
เฮ็ด เฮ็ดเพี้ยนไปเลี้ยงพระจ้ะมื้ออื่น
เพิ่นเพี้ยน เพิ่นสอบ
ก็บ่ได้พ้อพี่น้องอีกแล้ว จ้ะ อะไรก็ฝากไว้ในเด้อจ้ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งเก่าทั้งใหม่ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกความห่วงใยที่มีให้เฮาสองคน เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปต่อไปพุ่นละจ้าว่าเฮาสิพาไปลุยอิหยัง ฝนกระตกแล้วพี่น้องเฮาสองคนลากลับบ้านก่อนพุ่นน่ะมืดมากพุ่น
มืดมาอีกแล้วพี่น้องมืดตึ๊บเลย
เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ